สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับHoukandBankอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาทำการ preview แล้วก็ สาธิตการใช้งานให้ดูเกี่ยวกับ accessory อีกหนึ่งชิ้นที่โดดเด่นมากๆจาก Apple นะครับ ก็จะเป็นอยู่ในลายของประเภทหูฟัง แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ Apple ทำหูฟัง full size ออกมาจำหน่ายนั่นก็คือตัว AirPods Max นั่นเองครับ ซึ่ง AirPods Max เนี่ยจะเป็นหูฟัง full size หรือว่าแบบครอบหูแบบไซส์ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานที่ เต็มรูปแบบแล้วก็สอดคล้องกับการใช้งานในยุคปัจจุบันมากๆนะครับแล้วก็ถือว่าได้รับความนิยมอยู่พอสมควรเลยนะครับ ทั้งต่างประเทศแล้วก็เมืองไทย ซึ่งถึงแม้ทางร้านเนี่ยอาจจะรีวิวช้าหน่อย แต่ก็ถือว่ามานะครับ มาถึงลักษณะของแพ็กเกจกันบ้างนะครับ ก็มันก็จะกล่องใหญ่ตามไซส์ของหูฟังนะครับ ถือว่ากล่องใหญ่มากเลยนะครับ ประมาณกล่อง iPhone เรียงกัน 3-4 กล่องเลยนะ ตัวหูฟังนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายสี ส่วนตัวที่ผมเลือกเนี่ยก็จะเป็นสี silver นะครับ ก็จะเป็นสีตรงตาม สีที่เลือกเลย ถ้าเป็นสีดำหน้ากล่องของตัวหูฟังก็จะเป็นสีดำโชว์นะครับ พอแกะเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะมาพร้อมกับหูฟังที่อยู่ในตัว Smart Case นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับสายชาร์จนะครับ ก็จะเป็นสาย Lightning to C นะ ก็คือ Lightning เนี่ยเสียบเข้าที่ฝั่งหูฟังนะครับ ส่วน Type C เนี่ยก็จะเสียบเข้าที่ฝั่งอะแดปเตอร์นะครับ ก็ เป็นแบบชาร์จเร็วนะครับ ก็คือชาร์จแบตเตอรี่ครั้งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ได้นานถึง 20 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับแอปแล้วก็การใช้งานนะ แล้วก็ชาร์จเร็วมาก ชาร์จประมาณไม่กี่นาทีเนี่ยก็ใช้ฟังได้เป็นชั่วโมงเลยครับ ตัว Smart Case ก็จะเป็นสี matching กับตัวหูฟังนะครับ Smart Case เนี่ยนอกจากจะเอาไว้ใช้ป้องกันหูฟัง แล้วก็เก็บให้ดูเรียบร้อยเนี่ยยังเป็นอีกหนึ่ง option เสริมนะครับ ก็คือเวลาเราใช้หูฟังเสร็จแล้วก็เก็บเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ปิดบลูทูธที่ตัวเครื่องเนี่ย มันก็อาจจะยังเชื่อมต่อกันอยู่ตลอดเวลา เวลาเราถอดออกมาจะได้ใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าเราใส่ Smart Case ตรงนี้เนี่ย ตัวเครื่องเขาก็จะเข้าสู่ Sleep Mode นะครับ เขาจะ drain หรือว่ากินพลังงานแบตเตอรี่น้อยมากๆ แล้วก็ยังคงสามารถ standby ให้พร้อมใช้งานไม่ต้องมานั่งปิดเปิดบลูทูธบ่อยๆครับ ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับ ก็ถอดใส่ง่ายทีเดียวครับ เพราะว่าเป็นลักษณะเป็นคลิปแม่เหล็กนั่นเองครับ ก็วัสดุจะคล้ายๆเป็นข้างในจะเป็นคล้ายๆเป็นหนังนะครับ แล้วก็ด้านนอกจะเป็น วัสดุสังเคราะห์ทนทานครับ แล้วก็ น่าจะใช้ได้นาน แต่ว่าอาจจะเลอะง่ายนิดนึงนะครับ อันนี้อาจจะต้องระวังแล้วก็คอยทำความสะอาดอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะสีขาวอย่างที่ผมใช้งานนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มาถึงที่ตัวหูฟังเลยนะครับ ก็ AirPods Max ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหูฟัง full size นะครับ full size คือยังไง full size ก็คือหูฟังที่เป็นแบบครอบหูนะครับ แล้วก็ครอบหูทั้งหมด 2 ข้าง ไซส์ขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยผมถือว่าไม่หนักมากนะครับ ประมาณ 300 กว่ากรัม ซึ่งมันก็อยู่ในเกณฑ์ของหูฟังทั่วไป แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยครับ ดีไซน์ของ Apple เนี่ยเขาค่อนข้าง จริงจังแล้วก็ซีเรียสเรื่องนี้มากนะครับ หูฟังรุ่นนี้เนี่ยถูกพัฒนาอยู่นานหลายปีทีเดียวครับ ดีไซน์ที่ตกผลึกออกมาจาก Apple เนี่ยค่อนข้างลงตัวนะครับ เพราะว่าตัวด้านบนนะครับก็จะเป็นโครงแบบคู่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบทึบเนี่ยเวลาใส่นานๆเนี่ยมันจะรู้สึกกดหัวครับเขาก็เลยใช้โครงแบบคู่ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นตะข่าย ซึ่งจะค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็ยืดหยุ่นนะครับ ตรงนี้นี่แหละที่ทำให้สามารถใส่กับ ลักษณะของศีรษะหรือว่าหัวนะครับได้หลากหลายรูปแบบ เพราะว่าหัวคนเอเชียยุโรปมันจะกลมหรือว่าแบนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเท่าที่ให้หลายคนใส่เนี่ยก็จะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยใส่ได้ค่อนข้างสบายแล้วที่สำคัญครับ การยึดเกาะดีเยี่ยมบางรุ่นเนี่ย ใส่แล้วโอเคนะครับ แต่ว่าเวลาก้มเนี่ยมันก็จะหลุดลงไปง่ายครับ รวมไปถึงวัสดุที่ถือว่าค่อนข้างพรีเมียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว body หูฟังนะครับที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ ทำสีมาสวยงามมาก ตัวก้านก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ก้านหูฟังเป็นสแตนเลสแท้ๆเลย ซึ่งจะมีคุณสมบัติที่ นอกจากสวยงามแล้วเนี่ยมันก็ไม่เป็นสนิมนะครับ เวลาใช้ไปนานๆจะไม่มีพวกคราบออกไซด์ขึ้น ตัวก้านหูฟังนะครับ สามารถปรับระดับได้จาก 2 ฝั่งนะครับ ก็อยู่ที่ขนาดของศีรษะแล้วก็ความต้องการในการใช้งานว่าอยากให้มัน fitting มากแค่ไหน ถ้าเราใช้งานแบบง่ายๆในบ้านเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องปรับแบบให้มันแน่นมากก็ได้ครับ ปรับหลวมๆใส่สบายครับ มันไม่หลุดง่ายอยู่แล้ว หรือว่าถ้าเราออกไปนอกบ้านนะครับ ต้องการให้ fitting ดีหน่อยเพราะว่าเดินแล้วก็อาจจะมีก้มหันซ้ายหันขวา ก็อาจจะปรับแน่นขึ้นมานิดนึง ก็สามารถทำงานร่วมกับตัว headband แล้วก็ earpad ได้ดีนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของการดีไซน์ของ AirPods Max ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ earpad หรือว่าตัวแพดหูฟังนะครับ ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นผ้านะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในการซับเหงื่อแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็รวมไปถึงฟองน้ำด้านในเนี่ยค่อนข้างนิ่ม หรือว่าใครอยากพรีเมียมมากขึ้นเนี่ย มันจะมี replacement pad ที่สามารถซื้อแยกต่างหาก มันจะมีความนุ่มที่มากกว่า แล้วก็ความพรีเมียมมากกว่าก็แยกซื้อได้ครับ เพราะว่า earpad เนี่ยสามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนได้เลยครับด้วยตัวเอง ด้านในก็จะระบุบอกไว้นะครับว่า R หรือ L นะครับ ก็คือ R ข้างขวา L ข้างซ้าย จุดที่น่าสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าตัวหูฟัง AirPods Max ตัวนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันเสริมอยู่เยอะพอสมควรนะครับApple เขาค่อนข้างให้ความสำคัญเกี่ยวกับ noise cancelling หรือว่าระบบตัดเสียงอยู่พอสมควรนะครับ ก็ตัวหูฟัง AirPods Max ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ที่เอาไว้เปิดปิดระบบตัดเสียงนะครับ เพราะว่าบางจังหวะเราอาจจะไม่ได้อยาก เปิดระบบตัดเสียงออกมาตลอดเวลาครับ ก็สามารถกดได้เลยตรงนี้ครับ ระบบตัดเสียงของ Apple เนี่ยตัดเสียงรบกวนได้ดีมากนะครับในตลาดหูฟังแล้วก็วงการทั้งหมดเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับต้นๆนะครับ ด้วยความที่ Apple เนี่ยมีเงินทุนแล้วก็มีบริษัทที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ถึงแม้จะทำหูฟังมาไม่กี่ปี แต่ว่า เทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างเนี่ยอยู่ในขั้น advance มากๆครับมาทีหลังแต่ว่า มีความก้าวหน้ามาก ตัดเสียงเนี่ยเงียบสนิทเลยครับ คนที่ชอบใช้หูฟัง เวลาเดินทางนะไม่ว่าจะเป็นพวก BTS MRT หรือว่าเดินนอกบ้านเนี่ย พวกเสียงอื้ออึง หรือว่าเสียง ambient ภายนอกเนี่ยตัดออกได้เงียบสนิทเลยครับ แต่ว่าเขาจะไม่ได้ตัดพวกเสียงแบบเสียงคนคุยหรือว่าเสียงที่เป็นแบบเสียงปกติ นะครับเขาจะตัดเป็นแบบพวกเสียงที่เป็นคลื่นแล้วก็เสียงที่รบกวนรอบๆครับ ถือว่าทำให้ช่วยในการฟังเพลงหรือว่าบางคนเนี่ยใส่เพื่อตัดเสียงอย่างเดียวก็ยังได้นะครับ เพราะว่าปกติหูฟังถ้าเป็นแบบระบบตัดเสียงสมัยก่อนอ่ะถ้าเราไม่ได้เปิดเพลงเนี่ยมันจะมีเสียงเป็นคลื่นอยู่ตรง background มันน่าหนวกหูมากนะครับ แต่ว่า Apple เนี่ยแทบไม่ได้ยินเสียงตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเปิดร่วมกับตอนฟังเพลงโดยที่ไม่มีผลลบต่อเสียงด้วยอีกเช่นกันนะครับ อีกหนึ่งจุดก็จะเป็น Digital Crown นะครับ ถ้าใครคุ้นๆแล้วก็ใช้ Apple Watch อยู่ก็ใช่เลยนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆเม็ดมะยมที่อยู่ ด้านข้างของ Apple Watch นะครับ ซึ่งตัวเม็ดมะยมตัวนี้เนี่ยนอกจากจะหมุนปรับเสียงแล้วเนี่ยยังสามารถกดลงไปเพื่อ เล่นเพลงหยุดเพลงหรือว่าเปลี่ยนเพลงได้ครับ มันก็เหมือนกับปุ่ม ที่อยู่ตรง หูฟังนั่นเองครับ ก็ double click เลื่อนเพลงหรือว่า 3 ทีก็จะย้อนเพลงไปด้านหลัง ถึงแม้ในตลาดจะมีหูฟังที่สามารถ สั่งงานเลื่อนเพลงอะไรพวกนี้เนี่ยแบบสัมผัสแล้วก็เลื่อนได้เนี่ยแต่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องจับจังหวะแล้วก็เลื่อนให้ถูกจังหวะ บางทีถ้าแตะโดนไม่ดีเนี่ยฟังก์ชันก็ไม่ทำงานแต่ ของ AirPods Max ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบอนาล็อกก็คือหมุนแล้วก็กดดังนั้นเนี่ย มันจะแม่นยำแล้วก็สามารถใช้ได้เท่าที่ต้องการเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ใช้งานได้สะดวกมากๆครับผม อีกหนึ่งจุดนะครับที่ถือว่าเป็น key ของ AirPods Max ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการสนทนานะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันครับ Apple เนี่ยเขาใส่ใจในรายละเอียดของเรื่องไมโครโฟนมากๆครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีไมโครโฟนอยู่เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ที่ทำหน้าที่หักล้างเสียงแล้วก็รับเสียงเข้ามานะครับ การสนทนาเนี่ยเทียบได้เท่าคุณภาพเหมือนกับคุยโทรศัพท์แนบหูเลยนะครับ ออกจะชัดกว่าด้วยซ้ำครับ เพราะว่าได้ยินด้วยหูสองหูเลย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็สามารถได้ยินเสียงของเราได้ แทบไม่ต่างจากฟังจากเราใช้ปากคุยกับโทรศัพท์โดยตรงนะครับ ถือว่าเป็นจุดแข็งแล้วก็ ค่ายอื่นเนี่ยตามยากมากครับในส่วนของเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าใครที่ชอบคุยเยอะๆ หรือว่าจะใช้เป็นไมค์ในการอัดเสียง cast เกมหรือว่าพูดคุยอะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับ ก็คุณภาพสูงมากครับแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายทีเดียวครับผม ทีนี้ก็มาถึงในส่วนของเรื่องคุณภาพเสียงกันบ้างนะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็เหมือนกับ AirPods ปกตินะครับ Pairing ด้วยบลูทูธแล้วก็กด Connect ทั่วไปนะครับ ก็เชื่อมต่อง่ายครับ ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นหูฟัง full size เนี่ยเสียงที่ได้มาเนี่ยจะมีความแตกต่างจากทั้ง 2 รุ่นมากๆนะครับ เพราะว่า พอเป็น full size เนี่ยตัว driver เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็คุณภาพของแม่เหล็กเนี่ยเป็น neodymium เนี่ยก็สามารถตอบสนองเสียงได้ดีมากขึ้นนะครับ โทนเสียงเนี่ย บอกได้เลยนะครับว่าถ้าใครเคยฟัง AirPods Pro เนี่ยบุคลิกเสียงเนี่ยมาทางเดียวกัน แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนภาคที่ขยายสเกลให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ตัว AirPods Max ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้เสียงที่ค่อนข้าง balance ดีนะครับ แล้วก็ ให้ความสำคัญกับ vocal หรือว่าเสียงช่วงกลางได้เด่นมากๆนะครับ เพราะว่า เพลงส่วนใหญ่ที่คนฟังก็ส่วนมากก็จะเน้นนักร้องนะครับ เสียงกลางของ AirPods Max ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างพุ่งมาทางด้านหน้า แล้วก็โดดเด่นมากๆนะครับ แล้วก็มีความชัดไม่มีเสียงที่เป็นเสียงรบกวนจากย่านอื่น มากวนเสียงกลางเท่าไหร่นะครับ ถือว่าจูนเสียงกลางออกมาได้ดีมากครับ แล้วก็อีกองค์ประกอบหลักก็คือเสียงโทนต่ำหรือเสียงทุ้มนะครับ AirPods Max เนี่ย เป็นหูฟัง full size ก็จริงนะครับ แต่ว่าเบสไม่ได้ท่วมนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับหูฟัง Beats ที่เป็นอีกหนึ่งตัวของ Apple นะครับ ที่เป็นบลูทูธเหมือนกันตัวนั้นเนี่ยจะเบสค่อนข้างเยอะเลย แต่ AirPods Max เนี่ยเบสปริมาณ ผมว่าถือว่าอยู่ในระดับปานกลางครับ deep bass ดีมากครับเบสลงได้ลึกน้ำหนักดี แต่ว่ามันจะไม่ลูกใหญ่มากนะแต่สามารถฟังเพลงที่มีจังหวะ หรือว่าเพลงที่ฟังสนุกสนุกหรือแม้แต่ฮิปฮอปเนี่ยฟังได้ดีนะครับ เพราะว่าเสียงร้องดีแล้วก็ มีให้แรงปะทะที่ค่อนข้างดี ทำให้สามารถฟังเพลงที่มีจังหวะเร็วๆ หรือว่าเพลงที่ตามยุคสมัยของสมัยนี้ที่ชอบฟังอ่ะตาม Billboard chart เนี่ยก็จะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์เยอะ ถือว่าฟังได้ดีเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ต้องการฟังแบบซีเรียสละ แบบอยากได้แบบแจ๊สหรืออะคูสติกแบบเด่นๆเนี่ยตัว AirPods Max เนี่ยก็เรียนตามตรงนะครับ อาจจะไม่ได้ให้detail ลงลึกถึงระดับแบบ micro detail หรือรายละเอียดปลีกย่อยเล็ก ๆ น้อยๆได้นะครับ แต่ว่าเสียงหลักๆนะครับ เขาทำได้ค่อนข้างเด่นนะครับ แล้วก็balance เสียงเกลี่ยเสียงได้ดีมากนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ถือว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า AirPods Max ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อสำหรับดนตรีเพียงอย่างเดียวนะครับ การดูหนังหรือว่าเล่นเกมเนี่ย AirPods Max ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วก็ทำการบ้านมาดีมากๆนะครับสำหรับการดูหนังปกตินะครับถือว่าให้ทิศทางเสียงที่ค่อนข้างดีนะครับเสียงทุ้มเสียงระเบิดเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมีแรงปะทะที่ดีครับรวมไปถึงทิศทางเสียงเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงระยะห่างจากวัตถุเนี่ยได้ดีกว่าตัว In-Ear อยู่พอสมควรเลยนะครับซึ่งถ้าคนที่ชอบดูหนังด้วยหูฟังเนี่ยตัว AirPods Max เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ดีมากครับรวมไปถึงเล่นเกมนะครับเล่นโดยเฉพาะfirst person เนี่ย เล่นเกมได้ดีเลยครับระบุตำแหน่งแล้วก็ ทิศทางได้ดีเยี่ยมครับแล้วก็ เสียงระเบิดตูมตามเนี่ยทำได้ดีครับผมและที่สำคัญนะครับยังมี เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ Apple เขาใส่มาก็จะเป็นในส่วนของ Head Tracking นะครับแล้วก็ระบบ Surround ต่างๆซึ่ง จะทำงานกับอุปกรณ์ iDevice บางรุ่นอย่างเช่นiPhone หรือว่า iPad นะครับตอนนี้เนี่ยก็จะสามารถดูได้จากApple TV นะครับก็จะเป็นหนัง จะเป็นระบบที่รองรับปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำงานอัตโนมัติเลย รู้สึกได้เลยครับว่าเสียงเนี่ย มัน มีความโอบล้อมแล้วก็มีทิศทางที่สมจริงมากขึ้นครับเวลาเราหันซ้าย เสียงมันก็จะเข้ามาทางด้านซ้ายมากขึ้นครับไม่ใช่เหมือนแบบ Two Channel ที่ว่าเราหันซ้ายเสียงมันก็จะหมุนมาตามซ้ายทั้งหมดแต่อันนี้ มันจะให้ความรู้สึกที่ surround มากกว่านะครับใครที่เป็นแฟน Apple ตัวจริงแล้วก็ ซื้อไปแล้วเนี่ยน่าจะรู้กันดีครับว่าถ้าดูหนังผ่าน Apple TV เนี่ยมันสุดยอดมากๆเลยนะครับผมก็สรุปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นหูฟังอีกหนึ่งแบบนะครับที่ถือว่าออกแบบดีไซน์ให้มีความแตกต่างนะครับสามารถใช้งานได้ดีกับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นใช้งานแบบ outdoor นอกบ้านนะครับเก็บเสียงดีแล้วก็เสียงไม่ออกไปรบกวนภายนอกที่สำคัญระบบตัดเสียงเนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็ใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับเวลาเราใช้งานก็คาดหัวได้เลยหรือว่าคาดที่คอก็ได้ครับ ถ้าเราถอดออกจากหัวออกมาเนี่ยมันก็จะหยุดเล่นเพลงอัตโนมัติสำหรับเวลาเรา pairing กับ iPhone นะครับก็ถือว่า ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกเลยครับ ก็สามารถหวังผลในการใช้งานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงดูหนัง เล่นเกมได้หมดเลยนะครับไม่มีส่วนไหนแย่แต่ว่าถามว่าดีที่สุดไหมก็อาจจะไม่ถึงกับ หูฟังแบบโฟกัสประเภทนะแต่ว่าถ้าดูหนังเนี่ยด้วยระบบที่เป็น Apple เต็มระบบเนี่ยผมเชื่อว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังไร้สายที่ดีอันดับต้นๆเลยครับก็ระบบ surround ถือว่าดีเยี่ยมนะครับกับราคาที่จ่ายไป rate แถวๆ 20,000 บาทนะครับก็ได้หูฟังที่มีฟีเจอร์เยอะขนาดนี้เนี่ยถ้าเป็นแฟน Apple อยู่แล้วแล้วมีความคิดที่จะซื้อเนี่ยผมก็ถือว่าสนับสนุนนะครับเป็นหูฟังที่ดีเลยแต่ว่าถ้าจะเน้นเอามาซื้อแค่ฟังเพลงเป็นบลูทูธอย่างเดียวเนี่ย กับราคา 20,000 เนี่ยก็อาจจะถือว่าแพงอยู่ครับแต่ด้วยฟังก์ชันตัดเสียงต่างๆเนี่ยก็ ถ้าจ่ายได้ก็ยังถือว่าเป็นหูฟังที่น่าเล่นมากๆครับผม ก็ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็น่าจะช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยครับ ไว้พบกันอีกทีในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ฝากรบกวน Subscribe ใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok เพิ่มเติมด้วยนะครับ ไว้เจอกันอีกที สวัสดีครับ